สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพบพอพี่น้องท่านช่องฮักนะสวีเดนค่ะ พี่น้องเจ้าขาวันนี้พามากินอีกแล้วครับท่านค่ะพี่น้องขา ในวันวันที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฝนตกข้างนอกก็เลยนั่งกินข้างในบ้านเจ้าค่ะพี่น้องขาวันนี้มีของแซ่บมาเสนออีกละค่ะพี่น้องขาแซ่บนัวครัวมาดามหน่อยอะไรเอ่ยเนี่ยของมักค่ะพี่น้องขากินผู้เดียวแคนแคนนี่ละค่ะพี่น้องขา กินแข่นแข่นผู้เดียวกับข้าวเหนียวฮ้อนฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะข้าวเหนียวข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียวกระติบหนึ่งพุ่นเด้อพี่น้องเด้อ มาค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้พาพี่น้องมากิน ลาบงัวก้อยงัวดิบค่ะพี่น้องค่ะก้อยงัวสด นี่ไงขอโทษขออภัยพี่น้องผู้บ่กิน ขอโทษขออภัยพี่น้องผู้บ่กินดิบเด้อค่ะพี่น้องค่ะเนื้องัวประเทศสวีเดนที่เฮ็ดเป็นแพ็คๆมาน่ะนะคะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะมาเด้อมาเด้อพี่น้องค่ะกับผักหลายอย่าง ผักก็ตามที่ปลูกอยู่นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะนี่สะระแหน่ก็ปลูกเอง ใบหอมนี่ก็ปลูกเอง บักแตงซื้อนะคะพี่น้องค่ะอามาค่ะพี่น้องมา มามามาค่ะ กินผู้เดียวดอกค่ะพี่น้อง กินผู้เดียวกินผู้เดียวค่ะลาบเนื้อ ไอ้ไอ้เขาเอิ้นว่าก้อยค่ะพี่น้องค่ะก้อยแห้งก้อยแห้ง แต่ประเทศสวีเดนนี่บ่มีอันนี้เด้อพี่น้องเด้อบ่มีเครื่องนุ่งเครื่องในหรอกค่ะบ่ได้ใส่ อันนี้ก็คือเนื้อล้วนๆซื้อเนื้อมาที่เขาหั่นสไลด์สไลด์มานั่นนะคะพี่น้องค่ะแพ็คหนึ่ง เอ่อหนึ่งจุดแปดโลเกือบสองโลค่ะพี่น้องค่ะแพ็คหนึ่ง เดี๋ยวพอใหญ่เราสิไอเฮ็ด สเต็กของเราแหละ เอาเราเสียมาทอดนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะมา ข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียวฮ้อนๆ คำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆคำหนาๆเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อมาค่ะ เอ่อ พาพี่น้องมากินคำใหญ่ๆ อืม อืม อันซื้อมากินแล้วก็เอา พี่เราบอกให้เอาเสียบลงดินมันเกิดได้ดีไหมพี่น้อง ผัก สะระแหน่ปลูกเอง เด้อพี่น้องเด้อ ก้อยค่ะพี่น้องค่ะก้อยแห้ง ก้อยแห้งเนื้อมาด้วยค่ะเนี่ย อืมอืม ฝนตกพ่อใหญ่ก็อยู่บ้าน คำใหญ่ๆ อืม คำใหญ่ๆใส่บุบๆค่ะพี่น้อง โอ้ยเวลานี้เวลาเที่ยง กำลังเป็นเวลาหิว
Jag bara, jag förlåt.
เห็นกินจิบ <laughs> พ่อใหญ่แล้วหัวเราะ อืมพ่อใหญ่อะ ก็บ่ได้กินบ่อยๆดอกเว้ย อืม แซ่บเป็นตาหน่าย อืม อืม ว่าบ่เผ็ดกับเผ็ดเด้อพี่น้อง บักพริกขั่วเอง ข้าวคั่วคั่วเองใหม่ๆพริกก็คั่วเองใหม่ๆ กินก้อย กินแข่นๆผู้เดียว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ อืม อืม แซ่บแซ่บ กินผู้เดียวดอกเด้อพี่น้องค่ะ ไม่ไผกินน้ำ อืม แซ่บคักแซ่บแน่ อืม โอเคเลยค่ะพี่น้องค่ะ มาแซ่บนำกันเด้อค่ะแซ่บอีหลีอยู่ ขอโทษขออภัยผู้ที่บ่กินดิบเด้อพี่น้องเด้อ มาดามหน่อยก็ นานๆจะกินทีหรอกค่ะพี่น้อง นานๆจะกินที ของดิบอ่ะ เพราะว่าพ่อใหญ่แล้วบ่ให้กิน บ้านเพิ่นก็บ่บ่กินคือว่านั่นล่ะค่ะ ต้องเฮ็ดสุกก่อนที่เหลือนี่ก็คงจะเอาคั่ว คั่ว นิดนึง บ่ต้องสุกคัก กินอีกรอบคำ โอเคนะคะ กินได้ซ้ำนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ